กูลิงกูลิงกูลิงกู
ตู้แรก ตู้แรกง่ายสุดแล้วมั้ง
กดอะไรก่อน
ลิวัชชาลิงกังกูลิง
ดีค้างเหรอ
ขยับ
กังกู
เราจับคนได้ปะ
ฮ่าฮะ
ไม่ได้เว้ยแต่ตอนนี้เล่นเป็นโจรกระจอกอยู่ตาพี่แนะนำให้ค่อยๆแบบขโมย ของเล็กของน้อยไปก่อนเหมือนเดิมพวกมึงก็เอาที่ที่ตัวเองถนัด
อุ้ย
เฮ้ยมีใครทำอะไรอ่ะ
เจหยิบของมาเรียบร้อยพี่ บ้านมันจบแล้วพี่
เชีย quest เสร็จเอ้ยไอเต้ไอเต้ไอเต้ลองเอาหินไปโยนใส่กระจกสักทีหนึ่งดู
เฮ้ยมึงเข้ามาจากหน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เออทำไมอ่ะ
มันมีคนสงสัยแล้วน่ะ
ไอ้ต้าไอ้ต้าโยนพี่
เอ้าน้องขอโทษกูไม่รู้ได้ไง
โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอสัตว์ไม่เห็นกูเนี่ย
เป็นโจรไอ้เหี้ยมันไปเล่นไงเรา
เอ้ย
เป็น
เอ้าแล้วมัน
โจรมึงเข้าหน้าบ้านเขาเลยเขานั่งตักสวนอยู่หน้าบ้านมึงเข้าไปเลยงั้นเลยเหรอ
เอ้ยแล้วมันขึ้นสี มันขึ้นสีแดงอย่างนี้แล้วเป็นไงต่อ
ก็มันยังไม่เป็นไรเว้ย
ก็คือตอนนี้มันกำลังสงสัยแล้ว
มึงอยากให้มันเห็นมึงอะ
อย่าให้มัน อย่าให้มันเห็นไงมันโทรเรียกตำรวจแล้วเราจะ เด้งกันหมด
โอ้ชิ
เรียบร้อยไปก่อนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยใครโดนตำรวจจับวะ
ตาไปแล้วพี่
อย่าบอกนะว่ามาหากูอะ
ไม่กูเองอะ
ไม่ใช่กู
โอ้โห
ไอ้เจ๊
มาเฮียมาตรงนี้เลย
กูโยนของกูโยนของกูโยนของเฮ้อขอโทษทุกคนปกติมันไม่เคยหันน่ะอยู่ๆมันหันเฉยเลยอะ
เลย
พี่รู้อะไรปะผมโคตรโชคดีพูดดูพี่
ฮะ
พูดดูจอพี่
อ๋อ
ผมไปเจอมาบ้านอีเคสไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยกูได้กล้องมากูต้องเอาไปทำไงต่ออ่ะ
ถ้าเป็นของก็คือเอากลับบ้านมาขายตา
ได้เลย
เชี่ย
บ้า
ไอ้เจ๊ขอบคุณ
กดขายไงเฟลกดจ็อบบอก
กดตัวจีกดตัวจี
วางวางวางทิ้งบ้านไว้ต้าวางทิ้งบ้านไว้ นี่นี่เจมีอันนี้ด้วย
สวยที่แรกกันเลยแรกกันเลย
อ่ะเนี่ยเจ๊กูจะขายกล้องกูจะทำไง
วางที่ไว้ที่บ้านมันไปขายที่บ้านต้า
มึงวางไว้นี่เดี๋ยว มันขายเหมือนกับ Lethal Company อ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือรถเดี๋ยวเราไปขายที่บ้าน
ไปเข้าไป ใช่
เฮ้ยผมไปเอาหน้าจอมาก่อนว่า
ใช่ เลย
มี skill แล้วเหรอเนี่ยที่เจให้ผมเรียนมา
อ๋อก็ต้องมี lockpick ก่อนทั้งนั้น
แล้วก็ตอนไปลองกิน
อุ้ยได้วะ ได้วะปลาได้วะลองละ
อุ้ยมาแล้วมาได้มันได้ยินเสียงกระจกแตกชัวร์
เฮ้ย
ก็ใช่ไงมันปลาได้ไงแต่มันมาเลยไงถ้ามันอยู่อะ
ไอ้เต้
ถอยมาพวกถอยมา
ทุกคนตอนนี้พี่อยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
พี่ผมจะเอาหินไปปาเพื่อล่อให้มันออกมาเว้ย
ไม่พี่ออกมาได้ละมันมีวิธีออกให้กระโดดกระโดดบนถังขยะแต่ดาวมันทำไมมันยังขึ้นอยู่อะ
นั่นดิ
ก็เราไปทำลายกระจกบ้านเขาอะพี่ผมว่าแม่งน่าแบบดูเรื่อยๆอะ
ชื่อปลาไปวะไปวะน่าสนใจวะ
เอา3 ดาวเลยได้
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันคือปลากระจกแบบ stealth อะ
ไปแล้ววะไปแล้ววะ
ยากกว่าพี่มันดังมากอะ
พี่มันเดินแล้วแบบว่าแม่งเปิดหมดเลยวะ
คือมันปลามันเพ้งแบบโคตรดังอะ
<laughs>
มันไม่มีภาพที่แบบว่าจะปลาแล้วมันจะไม่รู้อะ
ไอ้ตำรวจ
ไอ้เต้
มันมาดูให้หน่อยดิว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยตามเห็นกูแล้ว
มันอยู่ ไอ
หนี
หัว
ไอ้เต
แล้ว
โล้นมันอยู่ไหนอะจะได้
้
ไม่ได้พี่ไม่ได้หรอวะมันเห็นมันเต้นตลกพี่
อะไรจู ใครอยู่ไปแล้ว
ไอ้เต้แม่งกระโดดเข้าไปต่อหน้าแม่งดิ
มีใครเห็นไอ้เหี้ยนั่นป้าไอ้หัวโล้นอยู่ไหนอะ
ไอ้ล้นหน้าบ้านไม่มีเช็คแค่แล้วพี่อยู่ข้างหลังบ้านแหละ
โอเค
ยังไงตีห้าแล้วพี่ตีห้าแล้ว
เออว่าตี 5นะเว้ย
ชิบหายแล้วคือต้องกลับบ้านเหรอ
ไอ้ล้นมาหน้าบ้านแล้วพี่ใช่พี่7 โมงต้องกลับ
ไอ้รถมาหน้าบ้านนะ
มาหน้าบ้านละ
เฮ้ยผมรออยู่ในรถนะ
มาหนึ่งกะลาดหนึ่งละตอนนี้มากะลาดหนึ่งละ
เฮ้ยมันจะเช้าแล้วติดอยู่ใน กูมาแล้วทุกคน กูมาแล้วทุกคนกูมาพร้อมกับจอ
นะพี่
LCD 60,000เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงจอ LCD TV แบบโค้ง
น่าจะไม่เคย
ไม่รู้
นี่สวัสดีครับ
ลอง
เฮีย
เฮียจอโค
จอโค้งเหรอ้
งเอาเรื่อง
ไปลุยดิกลับบ้านดิพี่ก็ลุยดิ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับดูสิครับ credit card
เอาเลย
อุ้ย
ทำไม credit card กู25 บาทเองอะ
ใช่พี่เพราะว่าเราไม่ได้ตังค์ไงเราเดี๋ยวว่าเราขโมยตังค์ข้างในไม่ได้เก็บไว้พี่เก็บไว้
credit card 1,000เราจะเก็บตังค์1,000 บาทเว้ย
นี่คือแบบไปขายเหรอ
เราอันนี้เราซื้อ lockpick ก่อนไปให้ทุกคนให้เจกับไอ้ต้า lockpick ได้เราจะได้เข้าบ้านใหญ่ได้ ไป
อุ้ย1,000
โคตรเอาเลย
เดี๋ยวได้อีก2 วันเนี่ยเราต้องฟาร์มให้เยอะสุดทุกคน
โอ้ยเอาฟ้าให้เยอะที่สุดแล้วเราขโมยไอ้ซื้อที่ steal บัตรเครดิตเราก็รวยเลยไอ้นั่นใครวะน่ะไอ้ยอย่าเอาโดดไปต้าอย่าโดดไป
ไอต้า
ฮะ
มึงตายนะ
มึงลองดูไปดิต้าลองดูลองดู
โดดไปตายเลยเราตามเนื้อเรื่องคือไอ้นี่เว้ยคือเราแบบโดน bail ออกมาจากคุกอะ
ใช่
เกือบแล้วเกื
โดนมาเฟียบอกว่าไอ้เหี้ยเรามีงานให้คุณทำ
อบแล้ว
ขโมยของที่หมู่บ้านนี้ให้กู
หรอ ถ้าโดดออกมานี่คือตายเลย
พี่บุ๊กเกิดที่หนึ่งได้ปะ
ใช่โกหินไปด้วยปลากล้อง
เรา
กูเข้า
วงจร
มารวยกันเรามารวยกัน
แม่งหน้าบ้านเลย
เฮ้ยต้าอ๋อนั่นไอเต้นี่หว่า
เฮ้ยเจมันรู้
Easy Steal
กูปานั่นออกไอ้กล้องวงจรปิดออกถอยได้ถอยได้
มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงอ๋อ ปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วล็อกคืนล็อกคืนเปิดมาแล้วแก๊สนะ50 บาทนะแค่อุ้ยโก้งนะพาราโซนิก
เฮียเอาเรื่อง
วางไว้ข้างหลังบ้านก่อนเลยเดี๋ยวค่อยหยิบไปทีนี่ได้เอ้ย
ต้องรอต้องรอ
โอ้ gas cutter ว่ะเต้
เฮ้ยมันกูจำได้ว่ามีมันปรับยังอะมันที่กุญแจอยู่แถวเนี้ย
เออว่าใช่เออแชร์ไปหรอก
โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเข้าบ้านได้แล้วทุกคน
เรื่อง
เชี่ยอะไรใต้ตาอยู่ไหนวะต้ามึง
ไม่รู้
อย่าเพิ่งกูทำอะไรกินอยู่
มองอะไรอ่ะ
อ๋อมันอยู่ข้างนอก
มันมีสองคนว่าบ้านหลังเนี้ยของพวกมึงอ่ะใช่ป่ะไอเต้ไอเจ
มันดิ
ใช่พี่บ้านผมมีสองคนพี่บ้านผมมีสองคน
ใช่พี่สองคน
ไอเมียอยู่ข้างนอกนั่งอยู่ข้างนอก เดี๋ยวกูชวนคุยไว้ยเอ้ยเป็นไงบ้าง
มึงสงสัยดิกูเปิดประตูเล่นแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ย
เนี่ยน้อง
เสียงอะไรวะเสียงเต้
ไม่พี่แบบคุยกับไอคนหน้าบ้านไงแต่เหมือนมันจะเริ่มหาวแล้วนะไอคนหน้าบ้านเนี่ย
ใช่พี่
เฮ้ยเจออะไรอะแหวนแต่งงานเหรออ๋อไม่ใช่อะไรวะ
เต้เต้เสร็จแล้วออกมาแล้วเต้มันจะเริ่มหาเราให้ผู้ครองแล้วเฮ้ยผู้ชายอยู่ห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมันลุกมันลุกมันลุกไอผู้หญิงลุกผู้หญิงเข้าบ้านใครโดนอ่ะ
ครัวใช่ไหม
ไอตาโดน
โดนวะไอ้ต้าโดนเหรอปืนรถตำรวจไปฝั่งนู้นมาเต้เรารอดว่ะ
ไอต้าไอต้าไอต้าระวังน้องมึงโดน
เจียว เจียวพี่เสียไรเนาะ
ทุกครั้งที่มาเรียกตำรวจมาเราจะเสีย100 บาท
จริงปะ
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมึงหยิบมึงปล้นมาได้มันก็ชิลไง
กูนึกว่าชิลแล้ว
ก็คุ้มอยู่
เรียบร้อยแล้วพี่ผมได้ชีส tomato มาละ
จำได้ว่าห้องครัวมันมีของเยอะอยู่
เดินแล้วบอกเดินแล้วบอก
อ่ะดูให้เรื่อยๆมันเดินมาแล้ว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 เจเดินมาแล้ว
กำลังรวยเลยกำลังรวยเลย
ไอ้เจไอ้เจ ไอ้เจ
โทษว่ะโทษว่ะไม่ทันว่ะ ทีมถอยเลยทีม
ทีม นี่ทีมทีมทีมกลับบ้านกลับบ้านทีม
หยิบของหยิบของเราบ้านแล้วถอยเลยทีม
เออ
ไอ้ทีมไอ้ตาย
ไอตายไปแล้วอ่ะ
ไอ้ตามมาซื้อทำไมวะ
อย่าออกข้างนอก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 
ทีมกูตาย
ยังไงเงี้ย
แล้ว
ไอ้ต้ามึง
โคตรจะโง่
กูจะตื่น
มีอะไรในตัวปะวะ
มี cheese tomato
อะไรคือ cheap tomato วะ cheap tomato ก็เฮีย cheap toaster ที่ปิ้งขนมปังต้า
โอ้ยเฮีย
มึงไม่ต้องห่วงไอ้เจ๊บ้านนี้กูพยายามปล้นแล้วมันปล้นยากมากบ้านมันแคบไปเหี้ย
บ้านมันใต้ดินนะดิต้า
ทางใต้ดินทางลงใต้ดินมันอยู่ไหนอะ
นั่นแหละอยู่ในบ้านมันนั่นแหละอีกห้องนึงอ่ะ
อยู่ข้างในบ้าน เออ
อยู่ในห้องนอนเหรอ
เออ
ใช่
ข้างๆห้องนอนข้างๆห้องนอน
ไม่มันมีห้องน้ำมันมีห้องน้ำอยู่นะเว้ยเจไดมึงเข้าทางห้องน้ำได้นะเว้ยเ
นี่คือตายกันหมดแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงเข้าห้องน้ำแล้วก็โดดข้ามไปห้องนอนแต่กูนึกว่ามันอยู่ใต้ดินเมื่อกี้กูก็เลย
ข้าทางห้องน้ำ
ไขแม่งหน้าบ้านเลย แล้วเอ้ยพี่มันตี 5แล้วพี่โอ้ต้องลงปัดแล้ววะ
เฮียกลับมาได้วะห่วยวันนี้ได้ตังค์แค่600เองอ่ะกูอ่ะ
โอ้เนาะ
โหก็เยอะอยู่นะ
มึงไม่ได้สักบาทเลย
ได้อยู่นี่ไงต้าได้ cheap tomato มา
ไอเจมส์จะเอาบ้านนี้เหรอเอาบ้านนี้ก่อนไปเหรอ
tomato ก็เฮีย
เอาสุดเอาสุด
นี่ไอ้ต้าได้มา48 บาทอะต้า
โอ้ยเฮีย
เต้เอาสุดแล้วเต้เราเอาสุดแล้วทีมเราหน้าบ้านหน้าบ้านเต้หน้าบ้าน
ทุกคนตอนนี้ 5:40 แล้วนะ
เฮ้ยเสียงตีน เฮ้ยชิบหาย
ไอเจ
เฮ้ย มัน6 โมงหมดเวลาไม่ใช่หรอ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้เหี้ยตังเราเหมือนจะติดลบหรอปะ
อ่ะ
ไอ้ตายมีคนตายสองคนกูบอกเลยมีคนตาย
เอาไอสัตว์แล้วมึงปิดประตูทำไมเนี่ย
มันปิดมันปิดเต้มันปิดมันจะต่อยกูเต้
ออกไม่ได
ตาย้แน่ยี่เจโดนยี่เจจุกโดนยี่เจจุก
กูไม่มี pick lock ไอ้เหี้ย กูไม่มี lockpick
เจจุกล็อกเข้าบ้าน
มันหมด6 โมงไม่ใช่7 โมง
อุ้ยเหี้ยพี่
เออ
กูพี่กดกลับบ้าน
กดกลับบ้านจะได้เข้ามาอ่ะ เอาของมาขายให้หมดยกเว้นบัตรเครดิตผมมาก
เดี๋ยวก่อนเก็บ
เฮ้ยผมไปด้วย
ไปไหน
เอาผมไปขายด้วย
เอาเดี๋ยว พี่กดเลยพี่กดเลย
เออถ้ากดแล้วเป็นไงอ่ะ
มึงก็เอาลงไปดิมึงลงไปดิ
ไม่รู้เลย น่าตายปะ
ไอ้ต้า
อยากรู้ก็ลงไปดิ
อยากรู้มาก บ้านโปรดเลย
พี่ผมได้มี
เฮ้ยเอา
Nintendo Switch มา
อุ้ยเอากลับบ้านเลย
เดี๋ยว
ตายละ
ต้ามันน่าจะแพงแล้วนะ
ใครเห็นกูอะ
ไม่ผมได้ brand new LCD monitor
เฮียกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเฮีย
อุ้ยโอ้โหปิดสองฝั่งเลยว่ะแม่ง
brand new monitor LCD
โคตรใหญ่อ่ะไอ้เฮียยังไม่แกะเลยอ่ะ
แพงแน่นอนเว้ย ไม่ได้แกะด้วย
มือหนึ่งไงมือหนึ่งไง
มือหนึ่งเลยมีกล่องประกันพร้อม
อุ้ย 2,000นะพี่
ใช่หรอ
2,000
เฮีย
ใช่เปล่า
ไอ้ตารวยเลย
2,000ก็เฮียละมันยังไม่เอาไปถึงบ้านเลยมันจะรู้ได้ไง
เออ
มันกดไปกดจีกูจะดูดิสักมันจะสักกี่บาท
อุ้ย
300
300ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ไอ้เต้ถ้ามึงพังไอ้เหี้ยกล้องวงจรบ้านหลังนี้ได้ให้กูได้จะดีมากเลย
300
ฮ่าฮะ
ผมซะด้วยจะไม่เดินไปไหนกูเข้าละ
ไอเจมันกำลังเข้าบ้านไปกด mark ไงอ่ะ mark ไงอ่ะ
มาไม่ได้มาไม่ได้
มาไม่ได้แต่ว่ามึงจะเห็นมึงแค่เอาเมาส์ไปชี้มันอะมึงจะเห็นมันคนเดียว
มันเห็นแค่ของตัวเองอะ
เออวันนี้มันอยู่หน้ากระดาษสองอะพี่ไปห้องหนึ่งแล้วห้องหนึ่งแล้วมันจะเข้าห้องแรกแรกแล้ว
นภัส
ไปสองแล้วพี่ไปสองแล้วเข้าไปสองแล้ว สวย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันอะไรวะน้า
เกือบไม่เหี้ย
แล้วถ้ากูปาหินใส่มันได้ปะ
ไม่รู้จะมาไอ้เหี้ย
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
อยู่ห้องสองอยู่ห้องสองอยู่
เป็นไงน้องฮัทเป็นยังไงเป็นยังไง
แม่งพัฒนาว่ะ
พวกกูเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่โจรกระจอก เฮ้ยใคร
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยใครอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
ตรงไหนอะ
ไม่ผมแน่นอนอยู่บ้าน
ไอเบบี้ชัวร์เลยเนี่ยอาการเนี้ย
เฮ้ยยี่ออกไงเนี่ย
โอ้ยโน้ตบุ๊ก400
อ๋อน้องอ่ะ
เออ
ตายไหนอ่ะกูไปชุบให้
ตายบ้านที่มันมี
อยู่ในบ้านตายในบ้านเลยอ่ะเอ๊ะมันยังไม่เห็นกูเลยทำไมมันเจอแล้วอ่ะคือตอนที่กูอยู่ใต้ดินอ่ะกูอยู่ใต้ดินเว้ยแล้วมันอ่ะอยู่ชั้นอยู่ตรงข้างนอกบ้านเลยเว้ยแล้วมันก็ขึ้นสีแดงเลย
บ้าน
มีใครเซียนบ้านหลังนั้นป่ะไปชุบไอเต้ที่ไอชุบไอตาที่มีไอ้นี่ให้อ่ะ
ออกมามีกล้องวงจรปิดนี่เอง
ใช่ดิก็จะปิดก็มีเหมือนกัน
ห้องวงจรปิดมันลืมเลย
โอ้โหไม่เอาหินไปอ่ะน้อง
ต้องการอะไรอย่าง
อย่าไปแล้ววะ โอ้โหแล้วมานั่งตรงนี้เอ้ยนอนนอนนอน
ยากกว่าเหี้ยใต้ดินห้องเนี้ยยากมาก
ยากไม่รวยด้วยกูว่าเฮียอย่าเลย
เชื่อไม่ได้ถ้าเปิดประตูมันรู้เว้ยมันมีทางเข้า มันมีทางเข้าทางอื่นปะ
ไม่มีเลยมีทางเข้าเปิดประตูเนี่ยมึงต้องล่อออกมาหลังบ้านแล้วชุบกลัวแล้วก็ออกทางนี้พร้อมกันแต่มึงเปิดประตูนี้ทิ้งไว้แล้วก็โดดออกเว้ยแล้วก็ไปเปิดประตูข้างข้าง
เฮียแม่งเข้าทางไหนไม่ได้นอกจากหน้าบ้านเลยวะ เห็นหน้าต่างทุกบาน
เดี๋ยว
บ้านนี้แม่งตึงว่ะ
เฮ้ยออกไปข้างนอกปะ
เฮ้ยได้ไหมเข้าไปชุบเลยตรงนี้แหละ
มึงอยู่ไหนอะตอนนี้มึงอยู่ไหนอะ
กลางบ้านเราอยู่กลางบ้านเลยอะ
เอ้ากูกดใช้เอ้าไอ้สักกูกดใช้ของตัวเองเฉยเลยโหชิบหายเอ้ยกูก็นึกว่ากดแบบคลิกซ้ายชุบเพื่อนกดใช้เลยเหรอ กูต้องกด E เฮียมียาอีกอันหนึ่งวะ
จบอะไรเงี้ยใช่ไหม
ต้องแล้วเดี๋ยวมันจะเช้าละ
แต่กูมีสมุด skill อยู่นะ
เดี๋ยวไปหยิบให้รอหนึ่ง
เหมือนทำเหมือนเดิมได้ไปเปิดประตูรั้วแล้ววิ่งออกมาหลังบ้านแล้วก็กลับมานี้
กูถามจริงมึงไม่สงสัยเลย
ไหนต้า skill ไม่เห็นมีเลย
อ๋อไม่มีหรอสมุด skill อะ
ไม่เห็นมีเลย
ในศพกูอะ
มันไม่มีอ่ะกูดูอยู่เนี่ยกูหากูเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยอันนู้นแน่เลยอันนี้ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮียอะไรเนี่ย
เตะไป
โอ้ยนี่ไงได้จริง
กลับไปกลับทำดีไว้เนี่ยแหละได้
อ๋อมันอยู่หน้าประตูโอ้ยสัตว์มันเด้งศพมันเด้งไอ้เหี้ยมันต้องกด
skill แล้ว
E ชุบเพื่อนอ่ะนะกูก็กูโลกเลยตอนแรกกูจะเอาเมาส์ไปชี้แล้วชุบไงวะ ไอ้ต้ากล่องทีวีมึงนี่มันมีแต่กล่องปะวะ
เออมึงได้เปิดดูข้างในปะเนี่ยหนักปะเนี่ย
เฮ้ย brand new นะเว้ยเฮ้ย
ไม่มันมีแต่กล่องหรือเปล่า
น้อง300 บาทเลยนะน้อง
สมาร์ทโฟนก็ไม่ต้องขายก็
เฮ้ยมันจะพังวะเนี่ย เสียวพังวะ
ไม่ใช่รีโปไม่ใช่รีโปไอ้พังไอ้พัง
อุ้ย 1,600เฮีย้ได้เงิน 1,600
เย โอ้ยยี่รวยสัตว์ไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อน
จัด credit card stealer เลยดีป่ะ
เอาเดี๋ยว
จัดเลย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 
มองแล้ว อ๋อ
Credit card stealer จัดเลยซื้อเลยนะเคป่ะ
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
นี่นะครับ
ไอ้ต้าเอาอะไรป่ะไอ้
ขอดูก่อนได้ไหม
pick lock เพิ่งพังยัง
เอา pick lock เอา pick lock มาให้ใต้อันหนึ่งก็ได้พี่
จะพังละจะพังละ เหลืออีกครั้งเดียว อ่ะ
pick lock มันคือ basic pick lock ใช่ไหม
เฮ้ยเอาผมขอตัด ไอ้นี้ด้วยได้ปะตัดไอ้นั่นอะเรียกว่าอะไรนะ
ต่อสายฟ้า
ตัดสายฟ้า
ตัดกระจก
หืมว่าเหรอ
แต่กระจกขอแต่กระจกหน่อย
ตัดกระจกตัดกระจก
เฮ้ยมัน drop งี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูเอานะกูเอานะ
อาตาเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเปล่า
จัดเลยพี่จัดเลยจัดเลย
อาตาเลือดหายครึ่งหนึ่งเปล่าลองฮิวป่ะฮิวไหม
ได้ปะได้ปะ
190 บาท
เฮียแล้วมันหายไปเลยปะหรือไม่หาย
หายไปเลยหายไปเลยการเครดิตหายไปเลย
อุ้ย300
200แป๊บเดียวจะคืนทุนแล้วเนี่ย
อุ้ย 500
โอ้ เฮียของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
เอ้ยเก็บเก็บเก็บนี่ก่อน
ไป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 อีกตาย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 อีก
ลุยเลยลุยดิ
อ๋อ
ตายอีกตาย
ก็ลุยดิ
คือมันดูดเงินมาเลยเหรอ
ดูดเงินไปเลยปกติขายได้แค่25โอ้นี่ skill perception กูเหรอไอเจ
ทำอะไรได้พี่
มึงกดมึงเอาเมาส์ชี้ตัวไหนอะแล้วมึงกด Tab อะ
อ๋อ
เหยียดแม่
คืออะไรวะ
ดูเลย
เอาเมาส์ชี้ที่
ชื่อ
รู้ในอนาคตอะ
ศัตรูอะ
อ๋อมันจะรู้อนาคต
ไอเชี่ย4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเขาจะเดินตรงนี้เชี่ย
เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เลยไหมเจเลยไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราต้องการที่ตัดกระจกเต้ลุยไม่ได้เว้ยต้องมีที่ตัดกระจกเว้ยถึงจะ
เอาสี่ห้า อยู่ที่บ้านนะ
เออจะไปเอาเดี๋ยว
ต้าใช้อยู่
ไอ้ตามาห้องบ้านนี้เด้อตาของเยอะมากเร็วเดี๋ยวนี้
ไอ้ บ้านไอ้ต้ารวยเหรอ บ้านมันรวยเหรอตามไปตัดกระจกบ้าน
ตาบ้านนี้รวยมากตามึงหยุดไปข้างล่างได้แล้ว
บ้านเฮีย บ้านที่นี่กูไปกูได้แบบ2,000ตลอดอะ
อะไร
พอมันตัดเสร็จใช่ป่ะกูก็จะปาหินให้มันโดนกล้องวงจรให้มันโผล่มาให้มันวิ่งออกมาข้างนอกอะแล้วมึงก็โดดเข้าไปข้างในอะ
โอ้ย
ไอเจมึงไปล่อมาหน้าบ้านดิ
ไม่ให้เต้ปลาเนี่ยง่ายกว่าเว้ยให้เต้ปลากล้องวงจร
เออเดี๋ยวกูปามันก็ออกมาแล้ว
เออปลามันก็ออกมาดูแล้วแล้วมึงก็โดดเข้าไปแล้วเอ้าปลาเข้าไปแล้วว่ะ
เฮ้ยมันมีสองคนมีสองคน
ใช่ไงมันเป็นบ้านผัวเมีย
ถ้างั้นกูปานะโอเคปะ
มาเลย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 
200
มันได้ยินวะ
เอ้า
100
มันไม่ได้ยินเหรอ
แม่งเงียบสัตว์โอ้โหตรงห้องนี้แหละรวยเฮีย โอ้ยถึงมือเลยกูถึงมือเลยเฮียต้ามาดิหน้าบ้านเร็ว
ห้องนอนอะ
เข้าบ้านไหนบ้านแล้วเนี่ยไหน
ๆยังอีกยังอีก
นี่ไงเอาลงมาแล้ว
ไหนอะ
กูลงมาแล้วเพื่อน
นี่ ที่ไหนเนี่ย
หน้าบ้านอะต้าหน้าบ้านอะประตูอะหน้าบ้านอะ
โอ
เออ้
ย
เอ้ยเจเจเจเอาของเอาของ
โอเคมา
ถูกไหมน่าจะ
อ๋อของไปของไปมันอยู่ไหนแล้วอะพอจะรู้ปะ
ไม่เห็นมาเลย เดี๋ยวกูไป mark ให้กูไป mark ให้
เฮ้ยเต้ขวาสุดอะมัน
เอ้ยตาเอ้ยเจทำเฮ้ยเปิดได้เปิดได้
เต้เปิด
เดี๋ยวกูขอไม่เก็บวันไอ้เหี้ยของเยอะอยู่
เฮ้ยกดผิด กูจะไปเอาของอีก เอาให้โหลนอะ
โอ้โหเข้าประตูเลย
เอาให้หมดอะ
มา
กูได้ไปกระเป๋าวะ
หมดยังเต้หมดยังหมดยังหมดยัง
อิ่มอะอิ่มมากกับบ้านเนี้ย
ในห้องนี้หมดยังอ่ะ
ตีสามมาด้วย
ไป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 ออกเดี๋ยวออกเดี๋ยว
เอาของโอน
จบเลยเฮีย
เออบ้านนี้กากจัด
ย้ายของก่อน แล้วเดี๋ยวไปบ้านอีกบ้านหนึ่งเก็บปะ
บ้านนี้ มีการ์ดคัตเตอร์ว่าขอหน่อยดิ
ไปอยู่กับต้าพี่
เฮียตายอยู่ไกล โอ้ย
รวยรวยรวย ทีมเฮียทีม
โอ้โหทีมบ้านนี่แหละสัตว์รวยจริงอย่าปิดประตูนะคนอย่าปิดประตู ปิดประตูปุ๊บล็อก
โอ้ยมันเห็น
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เดินชิวเลยนะไอ้เหี้ย เอาที่ทุบกระจกมานี่
ไม่ใช่ผมพี่อันนี้ผมไม่ใช่ต้า
หน่อย อ้าว
ไอ้ต้ามันอยู่ข้างนอกนุ่น
โอ้
โอ้โหแล้วภาพที่อยู่ข้างหน้าเต้ย้ายมายังอ่ะที่อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
เอามาแล้วหยิบมาแล้ว
โอเคโอเคสวย
อ่ะพี่อ่ะนี่
ฮะ
อ่ะพี่อ่ะไอ้นี่กูต้าน้อง
เดี๋ยวพี่ บ้านเคสเฮียในบ้านเนี้ย
มันมาอยู่ด้านซ้ายเจ
ไม่ แล้วตรงข้ามมีเคสอ่ะเอาไปยัง
เจ เรียบร้อย
ฟ้า
เรียบร้อยเอ้าเชี่ยมาสงสัยกู
เอาวะ
ชิบหายแล้วกูตายแน่อย่างเงี้ย
ได้เข้าแล้ว
ถ้า
บ้าน
อุ้ยเหนื่อย
อุปกรณ์เยอะจริงว่ะ
ไม่โหด
มีแค่3 บ้านเหรอ
เข้ามาเลย
โคตรแบกตาเนี่ยบอกให้
อุ้ย
อะ
เอาวะเอาวะ
กูโคตรแบก
กี่โมงแล้วมันไม่ได้ดูไม่ได้ด้วย
5 ตี 5
เอ
อุ้ย
อ
เอ้า กูไม่ทำเหี้ยอะไรยิงกูละ
เออ
มึงเป็นโจรไอ้เหี้ย
โชว์ชุดดำมาขนาดนั้นไอ้สัตว์
มึงลืมใช่ไหมว่าเกมเราคือเกมอะไร
วู้ฮู้
เอาหรือ
เฮ้ยเอาอยู่ไหนกันหมดแล้วอะ
กลายเป็นศพไปสองยังเหลือรอดอีกหนึ่ง
เจหมดเวลาแล้วน้องไป
ตอนบอก
อ้าว อุ้ยเชี่ย30
ไม่ทัน
อัน
เอาเฮียมันอยู่ข้างในนี้แล้วอะน้อง
เอาขยับมาดิ
หยิบมาดิ
ไม่มันขวางอยู่อ่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่ได้ก็ช่างมันไม่ได้ก็ขายไปช่างมัน
เอายังเอายัง
เอาดิ
ไป
776โอ้
โอ้โห 4,000
เล่นพี่เล่น
เย็นแม่
ไหนมีเฮียอะไรที่กูไม่ตีมันสลบได้ไหมมีไหมมีไหม
ไม้เบสบอลน่ะเอาปะล่ะ
มี เบสบอล
กี่บาทอะ
เท่าไหร่อะ
100 เดียวไม้เบสบอลอ่ะ
100 เอง
ตีไม่ให้สลบเลยมะ
อะไรวะได้ยาวใช่ไหม
อืมมึง
ไอ้ไม้เบสบอลไอ้ตาอยากทุบ
โอ้ยใต้อยากทุบว่ะ
อืม
อ่ะลองดิลองดิ
อืม
ตายอย่างทุกคนพี่
เอ้าทุบไม่ได้วะทุบเพื่อนไม่ได้
คนเต้กูไม่ไหวอะเต้กูจะไปทุบไอ้เหี้ยนั่นแล้ว
ปีน กำแพง
ลงใต้ดินอะเอ้ยแต่มันต้องมีกล้องวงจรอะต้องมีหินอะ
ไม่ไง มึงต้องมีหินนะพี่
มึงก็หยิบไปดิไปหาดิไปหาหินดิ
มูเมนต์คิง
เชื่อบ้านนี้มันปิดแบบเยอะมากอะคือมันไม่
เออ
<laughs> มันรู้ไต่แล้วอะ
แต่ตาที่แล้วอ่ะมันไม่เอาเหี้ยอะไรแล้ว
เฮ้ยเอ้า
น่าจะพี่โดนน่าจะพี่โดน เอ้ย
ลองลองลอง
แต่โทรศัพท์เรียกนี่ไม่น่าใช่กูนะ
ไม่ใช่ผมเลยเนี่ย
กูเองอะกูไปตีมันสลบแล้วแต่แม่งเรียกกัน
ไอ้ขวด
ไอ้เหี้ยมันทำไมมันตีแล้วมันยังจะโทรอีกวะไอ้สัตว์
อ๋อเขาถึก
เพื่อสุดท้ายไง
มันอาจจะเครื่องสุดท้ายอะแบบในหนังอะ
ไอ้เหี้ยโทรไวนะกูแบบกูตีมึงอยู่มึงยังไม่มาจับโทรศัพท์เลย
บ้านอีเคียซาร่าแม่งโคตรไม่มีอะไรเลยอะ
เต้105รีทีเต้ถอยด่วน105 ถอยด่วน
ไปอยู่ไปอยู่ เอ้าไอ้เหี้ย วันเดียววิ่งไปช่วยเลย
ไอ้เจ๊นี่มึงจะตายยากไปไหนวะ
ชิบหายแล้วมันมาหากูปะเนี่ย
ให้ทำเฮียกันตรงแถวนี้
โอ้โห กูตายอย่างงี้ไอ้สัตว์
บ้านไอ้บ้านเยี่ยมรุ่นไปของตรงนั้นอะ
เอ้ยมีคนแตกมาแล้วหนึ่ง
ไอ้เจ๊ยัดแม่มึงสองรอบอ่ะนะไอ้เหี้ยมึงจะตายเป็นไหมเนี่ยเกมเข้าไปเลย
ไม่ต้าคือมึงต้องรู้ก่อนว่าไม้เบสบอลอะมันราคาแค่100อะ
ไปเธอหนูให้ผมดิยัดแม่
2,000 ได้
ธนู 2,000ไอ้เหี้ย
พัน
เพื่อที่จะค้นบ้านอีดอกนี่ที่มัน
เอ้าไอ้เหี้ยถ้ามึงมีธนูอ่ะมึงก็ยิงได้เรื่อยๆนะเว้ยน้อง เฮ้ยไหม
น่าเดินทำไม
กูไม่ได้เดินน้องพี่ไม่ไหว
มันไม่ได้เดินจริงเพราะว่ามันวิ่งอยู่ตามบ้านนี้มันเข้าไม่ได้แล้วมันไม่ให้เข้าแล้วหน้าต่างมันปิดหมดแล้วทางเข้าเดียวก็คือมึงต้องมี
เฮ้ย รู้จัก
crowbar แล้วทุบไปอะมีทุบกับไอ้
เพื่อ
lockpick ขั้นสองอะถึงจะเข้าไปได้บ้านเนี่ย
เวลาชาโจรแล้ววะเลยที่จะมาปล้น
เฮ้ย
กูไป
เข้าใจแล้ว
กูตื่นแล้ว
หลายรอบแล้ว
อุ้ยเฮีย
ผม
เห็นวิชั่นลุกเว้ย
ล็อก
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่งมาแล้วมันเดินมาแล้วไอ้เจ๊มาแล้ว
เยี่ยเรียล็อก
ไม่ได้มันบอดได้มันบอด
ถ้ามี ถ้า
วิ่งวิ่ง
อย่างเงี้ยอุ้ยเฮียได้ด้วย
เพื่ออะไรเนี่ยน้อง
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเจ๊มัน
โอ้โหมึงมันต้องหลายที่ไปจอดตรงนี้วะ
เชี่ยหนีดิ มาจอดที่อะไรข้างหลังกูเนี่ยโอ้ชิ เออทีตั้งเยอะมาจอดข้างหลังกูอีก ตาหนีตาหนี
โหแล้วดูกล้องไอ้
คม โดนทิกไปดิโดนทิกไปดิ
โดนทิ้งกูทิ้งนะโดนกูทิ้งว้าไปนะ
อุ้ยพี่คนเฮียอะไรใหญ่อย่างวะ
แน่นอนครับ
มินี่ให้มินี่ให้เนี่ย
โอ้โห30 บาท
เอาเฮียแล้วไง
ไอเจตายเลยพี่
เอา
โอ้ไปช่วยไม่ทันแล้วว่ามันห้ามมันนี่แล้วอะ
เฮ้ย
ไอเจต้องวิ่ง
หลบไปดิแผนสูงแผนสูง
โอ้ทุกอย่างมันวุ่นวายมากพี่ตรงนี้วุ่นวายมาก
เฮ้ย
เย้
เอา
มันแจ้งความ
8อันเหมือนจะกูหมดเลยวะเนี่ย
ใช่พี่บ้านหลังนั้นมันปิดหมดเลยพี่มันไม่ให้เข้าแล้ว
เอาหีบปางเดี๋ยวไม่ก็ใช้โคบาไม่งั้นไม่ไหววะ
อ๋อไม่ เอาการ์ดคัตเตอร์ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้มันปิดหน้าต่างหมดเลย
ไม่ได้พี่มันปิดหน้าต่างเลยต่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมันเกือบเห็นแล้วต้า
ถ้ามีที่
เฮ้ยใครอ่ะน้อง
ฮะ ฮะ
เด้อไม่ใช่กูเด้อ
ฮะไปแล้วไม่อยู่เลย
ไอเต้
ไม่ใช่กู มึงดูข้างในนั่นน่ะมึงดูคนข้างในอะกูอยู่ข้างหลังมึงเดี๋ยว
เพื่อน กูลืมดูว่าหน้าบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดไอ้สัส
ที่เหลือแค่ออกจากที่นี่ได้
ตามมันเห็นกูแล้ววะโชคดีน้อง
ไอ้
โชคดีน้องตา
จะ
เฮ้ยมันลบทีละรอยไม่หยุดเลย
โชคดีน้องตามันเห็นกูแล้ว เดี๋ยวกูแบบเดี๋ยวกูเอ๊ะมันจะเห็นไหมถ้าเกิดกูเปิดไอ้เนี่ย
อยู่เฉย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 อย่าทำเหี้ยกัน
ตามันกำลังเดินไปหามึงอะ
โอ้กอดนี้ นี่
นายวันวัน
พูดว่าอะไรวะ โอ้ไปอีก100
ถ้าเราจะลองอีกรอบนะเว้ยแผนคืออย่างงี้เว้ย มึงจะวิ่งอยู่ข้างนอกแล้วก็ล่อมันเว้ยเดี๋ยวกูจะลงไปฝ่ายทางล่าง
โอเค
เฮียทันปะวะตี 3แล้ววะน้องแต่ไปมึงเดี๋ยวเปิดประตูล่อมัน
ถ้ามึงพร้อมแล้วบอก
แต่ไปเอาเลย
ไอ้ห้องเฮียที่มันไปนั่งมันมีเฮียอะไรวะ
มันห้องพักอะไร
ผมไม่ได้ยินวะ
แม่ง
มันลงไปข้างล่างวะตา
เอาใหม่เปิดประตูเปิดประตูวิ่งเปิดประตูวิ่ง
เปิดรั้วนะ
Such a boring day
วิ่งไปหลังบ้านล่อมาหน้าบ้าน
ฝากไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต้มาไปเต้เต้เต้วิ่งเต้วิ่ง
เล่นซะใหญ่เชีย
ไอ้ตาไอ้ตา
โอ้ยเฮีย
นายวันวะ
พอเหอะวันนี้ไปเฮียกลับบ้าน ได้ขับเพราะในเฮีย
มันวิ่งเร็วจังวะกูเพิ่งวิ่งออกไปเอง
บ้านนี้มันไม่รีเลยอะ
บ้านนะมันปิดแล้วดิกูโดนก็มันขโมยทั้งหลังอะ
โอ้โคตรแบกอะ Mountain Biker Mountain Biker
Steal an item worth over 500อ่ะ
เพื่อที่จะเอาหน้าไม้มา
ใจแล้วเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ stun dart เนี่ย
ไฟฟ้า
ปืน
ไม่ใช่
ชาร์จช็อต
ช็อตเหรอ
stun gun เนี่ยไม่ใช่มันไม่เป็น
อะใช่ปะ
stun guard stun dart อะ200 บาท
เออก็อันนั้นแหละก็ปืน taser นั่นแหละ
ไม่ใช่200 บาทเหรอ
stun dart ก็น่าจะก็เป่าไงเป่าไง
ทุกดอกเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยทีโบ้ไอ้สัส
เอา ไม้ผมเอาไม้ผม
200 บาทใช้ได้กี่ครั้งเถอะ
ไม่ใช่แล้วครั้งเฮ้ยมันต้องลองดิไอ้เหี้ย
พอพอพอออกเลยไปเล่นดอตาทูเลยอยู่นี้เลย
มัน save